สนุกคิด สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ อ้า ตายแล้วอ่ะ แชมป์ตาแชมป์แล้วอ่ะ
โอ้ยขอเป็นอย่างเดียวได้ไหมไม่เล่นได้ไหมแชมป์โดดไม่เป็นน่ะ
โอ
โห้เล่นเล่นไปเถอะแชมป์เดี๋ยวครูวิทยาก็มาแล้ว
ย ครูวิทยา
อืม
ฮะ ครูวิทยา โอ้ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เราเล่นยางรอคุณครูวิทยากันอยู่เหรอ
ถูก
ถูก
ทำไมต้องตกใจอย่างนั้นด้วยอะคะพี่รุตู่เป็นไรปะคะ
อืม
เอ้าก็คุณครูวิทยาเขาไม่ได้มาสอนนี่นา
ฮะ
ฮะ
ไม่มาสอน
ไม่มาสอน แล้วพี่ตุ๊ตู่รู้ตั้งแต่ตอนไหนอะครับเนี่ย
หนึ่งอาทิตย์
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 เฮ้ยขอโทษนะเฮ้ยแต่ว่าคุณครูวิทยาเขาฝากจดหมายมาให้ด้วยนะ นี่
หืม
ไหนเปิดดูซิ
<coughs> สวัสดีตุ๊ตู่แชมป์และณดาที่แก้มป่องน่ารักที่สุด
หืม
โอ้เราเล่นค่ะอย่างหลังเติมเอง <laughs> อ่านต่อดีกว่านะ วันนี้ครูติดธุระสำคัญเร่งด่วนเดี๋ยวพี่ใหญ่จะเป็นคนสอนเอง พี่ใหญ่พี่รู้ตู่เหรอคะ
ใช่เลย
ครูให้หัวข้อกับตุ๊ตู่ไปแล้วยังไงก็เรียนให้สนุกนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บจบค่ะ
อืม ว่าแต่ ครูให้หัวข้ออะไรกับพี่ตุ๊ตู่เหรอครับ
อยากรู้เหรอ
อืม
<laughs> ไม่บอก
อ่า
สวัสดีครับน้องๆ แหม ถึงวันนี้คุณครูวิทยาจะติดธุระนะครับ แต่ว่าอย่ากังวลไปเลยครับ เพราะ1อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นตุ๊ตู่ของเราขมักเขม้นหาข้อมูลตามหัวข้อที่ครูให้มาเพื่อที่จะมาสอนน้องๆต่อ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเป็นเรื่องอะไร อ๋อ ว่าแต่ว่า <laughs> เรื่องอะไรจ้าตุ๊ตู่ รายการช่างคิดช่างสังเกตวันนี้นำเสนอตอนที่มาของความอร่อย
มาแล้วนี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอาไปดูกันให้เต็มตาเลย อะ
อืม อืม อืม
อืม
อืมอืม
อืมนี่
อืม เอ๊ะ แล้วมันอะไร
มะนาว น้ำตาล
อืม
เกลือ เบียร์
พี่ตุ๊ตู่จะให้เอามาทำอะไรคะพวกเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าบอกนะว่าพี่ตุ๊ตู่เนี่ยจะให้ทำต้มยำกุ้งใช่ไหม
อืมใช่เลยอร่อยเฮ้ยไม่ใช่ต้มยำกุ้งบ้านใครเขาใส่เบียร์กันเรา
อ้าว
เอาก็นึกว่าสูตรใหม่
อืมนี่พี่เอาของพวกนี้มาให้ดูเนี่ย นึกอะไรไม่ออกกันเลยเหรอ เราเป็นเด็กช่างคิดช่างสังเกตนะนึกไม่ออกจริงๆหรอ
อืม
มะนาว รสเปรี้ยว
อืม
น้ำตาลรสหวาน
เกลือรสเค็ม เบียร์ รสขอชิมแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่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  <laughs> เบียร์เนี่ยรสขมจ้า
อืม
อ๋อรู้แล้วนี่คือ รสชาติพื้นฐานใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องแล้วนะดา
รสชาติพื้นฐานหมายถึงลักษณะเฉพาะของอาหารที่รับรู้ได้ด้วยต่อมรับรสที่ลิ้น ดังนั้นรสชาติพื้นฐานจึงได้แก่รสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มและรสขมยังไงล่ะ ซึ่งการที่จะเป็นรสชาติพื้นฐานนั้นจำเป็นจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติ 3 ประการได้แก่ 1. รสชาตินั้นจะต้องมีเอกลักษณ์แตกต่างไปจากรสชาติอื่นๆอย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นรสหวานก็จะไม่เหมือนกับรสเปรี้ยว 2. รสชาตินั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการผสมรสชาติชนิดอื่นๆ อย่างเช่นรสเค็มผสมรสหวานเนี่ยไม่ทำให้เกิดรสขมนะครับ แล้วก็ 3. การมีอยู่จริงของแต่ละรสชาติ สามารถยืนยันได้จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ คือการค้นพบตัวรับรสชาติ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญบนผิวเซลล์ที่สามารถจับตัวกับสารให้รสชาติอย่างจำเพาะเจาะจง แล้วก็ส่งสัญญาณไปยังสมองเพื่อบอกว่ากำลังรับประทานอาหารที่มีรสชาติเป็นอย่างไรครับผม ดังนั้นรสเผ็ดจึงไม่ใช่รสชาติพื้นฐาน เพราะบนลิ้นไม่มีปุ่มรับรสเผ็ดนะครับ แต่ว่าความเผ็ดนั้นเป็นความรู้สึกแสบร้อนที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นปลายประสาท trigeminal nerve ซึ่งเป็นเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการรับสัมผัสความเจ็บปวดความร้อน คราวนี้เรามารู้จักกับปุ่มรับรสกันดีกว่า ในลิ้นของเราทุกคนนะครับจะมีตุ่มนูนที่กระจายอยู่ทั่วลิ้น เรียกว่าปุ่มรับรสครับ ปุ่มรับรสรอบลิ้นเหล่านี้ประกอบไปด้วยเซลล์รับรสรูปทรงกระบอก และเซลล์เยื่อบุผิวปกคลุมเนื้อเยื่อลิ้น เซลล์รับรสนั้นจะมีส่วนที่ยื่นออกมาในช่องรับรสโดยทำหน้าที่ในการจับโมเลกุลของสารที่ให้รสชาติ ตัวรับรสแต่ละรสนั้นก็จะมีความเฉพาะเจาะจงในการจับโมเลกุลที่ให้รสชาตินั้นๆ เหมือนกับแม่กุญแจและก็ลูกกุญแจยังไงล่ะครับ
ตอนนี้เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็รู้จักรสชาติพื้นฐานกันไปแล้ว ว่าแต่ว่านาดากับแชมป์เนี่ยชอบกินรสไหนหรอ
นาดาชอบรสหวานค่ะ เพราะว่าจะได้มีขนมหวานหวาน
อ้วน
ส่วนแชมป์เหรอชอบ ชอบรสอร่อยครับ
รสอร่อย ตอบได้ ฉลาดมากเลยแชมป์ <laughs> นี่ <coughs> ว่าแต่ว่าพูดถึงรสอร่อยแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าแต่ละภาคนี่นะเขาก็เรียกรสชาติอร่อยไม่เหมือนกัน ภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรนะดา
ล้ำขนาดเจ้า
เก่งมาก แล้วภาคใต้แชมป์
อร่อยจังวู้
ยอดเยี่ยม ส่วนภาคอีสานเนี่ยนะ มันเหมาะกับหน้าตาพี่ตอนนี้มากเลยแหละ เขาเรียกกันว่าหน่วยอีหลีเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เวลาที่น้องๆจะเลือกทานอาหารสักจานหนึ่งนะ น้องๆใช้วิธีใดมาตัดสินใจแล้วครับว่าจะเลือกทานจานไหน หรือว่าไม่ทานจานไหน จานไหนอร่อยจานไหนไม่อร่อย นอกจากเรื่องรสชาติที่ต้องถูกปากแล้ว น้องๆคิดว่าความรู้สึกเหล่านี้ขึ้นอยู่กับอะไรอีกบ้างไหมครับ มาดูกันเลย มีปัจจัยหลายอย่างที่มีผลต่อความรู้สึกอร่อย ไม่ว่าจะเป็น การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสอื่น เช่น จมูกรับกลิ่น หรือตาที่เห็นสีสันของอาหาร ความคุ้นเคย อย่างเช่นคนอีสานกินปลาร้าแล้วรู้สึกอร่อย แต่คนฝรั่งบอกว่าเหม็น สภาพร่างกาย อย่างเช่นเวลาป่วย รสชาติที่ได้รับก็อาจจะไม่อร่อยถูกใจ สภาพจิตใจ อย่างเช่นได้ทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนสนิทแม่อาหารมันอาจจะอร่อยมากขึ้น หรือแม้กระทั่งความหิว แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อความรู้สึกอร่อยก็คือ รสชาติอาหารที่รับรู้ด้วยลิ้น
เออพี่รุตุคะแล้วรสชาติพื้นฐานเนี่ยมีแค่4รสใช่ไหมคะ
จริงๆมันไม่ได้มีแค่สี่รสนะนะดา จริงๆเนี่ยยังมีอีกรสหนึ่งเขาชื่อว่ารสอูมามิจ้ะ
รสอูมามิ
รสอูมามิ
อือฮึ
แล้วมันคือรสอะไรพวกเราไม่เห็นจะรู้จักเลยครับ หรือว่าพี่อำกันเล่น อ๋อ พี่จะมาสอนภาษาญี่ปุ่นนี่เอง
โอ้ยอาริกาโต and Happy New Year ไม่ใช่ พี่ไม่ได้มาสอนภาษาญี่ปุ่นนะแชมป์พี่เนี่ยจะมาสอนเรื่องรสอูมามินะรสอูมามิ
อ้าวหมู่นี้เขามีรถคันใหม่แล้วเหรอคะพวงมาลัยอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาคะแล้วนั่งได้กี่
โอ๊ยไม่ใช่นะดา พี่เนี่ยไม่ได้หมายถึงรสที่มันสะกดด้วยทอถุง แต่มันคือรสที่สะกดด้วยสอเสือ เฮ้ยสองคนนี้นี่ยังไงเนี่ย ไปดีกว่า
อ้าวพี่รุตุกลับมาอธิบายก่อนสิคะพี่รุตุ
ในอดีตเราเคยคิดว่ามีรสชาติพื้นฐานอยู่ 4 รสชาตินะครับ นั่นก็คือรสหวาน รสเปรี้ยว รสเค็ม แล้วก็รสขม แต่ความจริงครับยังมีอีกหนึ่งรสชาติพื้นฐาน ซึ่งเรายังไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่นั่นคือรสอูมามิหรือว่ารสอร่อยกลมกล่อมยังไงเล่ารสนี้เป็นรสที่ได้มาจากกรดอะมิโนที่ชื่อว่ากลูตาเมตจำไว้ให้ดีนะครับ ในปีพุทธศักราช 2451 ศาสตราจารย์ดร.คิคุนะเอะ อิเคดะ แห่งมหาวิทยาลัยโตเกียวอิมพีเรียลในประเทศญี่ปุ่น ค้นพบว่ากลูตาเมตเป็นส่วนประกอบสำคัญที่มีผลต่อรสชาติของซุปญี่ปุ่นที่ทำจากสาหร่ายทะเลคมบุ โดยศาสตราจารย์ดร.อิเคดะพบว่ารสชาติที่ว่านี้นะครับมันแตกต่างจากรสชาติอื่นๆ จึงได้ตั้งชื่อรสชาติของกลูตาเมตว่ารสอูมามิ หลักฐานจากทางสรีรวิทยายืนยันได้นะครับว่าลิ้นของพวกเราทุกคนมีตัวรับรสอูมามิที่สามารถส่งผ่านสัญญาณทางเส้นประสาทรับรสที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งแตกต่างไปจากรสชาติพื้นฐานทั้ง 4 แล้วก็ทำให้สมองเนี่ยรับรู้รสอูมามิได้ โอ้ว้าวไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ เมื่อตัวรับรสได้รับสารที่ทำให้เกิดรสชาติอย่างเช่นกลูตาเมตก็จะมีการส่งสัญญาณผ่านไปยังสมอง ผ่านเส้นประสาทรับรสเราจึงรู้สึกถึงรสชาติที่แตกต่างกัน จากการรวบรวมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มากมาย รวมทั้งเอกสารงานวิจัยต่างๆ แสดงให้เห็นว่า 1. มีตัวรับรสอูมามิบนลิ้น 2. สัญญาณการรับรสอูมามิจะถูกส่งผ่านไปยังเส้นประสาทรับรสที่จำเพาะต่อรสอูมามิไปยังสมอง 3. รสอูมามิไม่ได้เกิดจากการผสมผสานของรสชาติพื้นฐานอื่นๆ และ 4. รสอูมามิไม่ได้เป็นรสชาติเฉพาะของอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเป็นรสชาติที่เป็นสากลที่รับรู้ได้ทั่วโลก ในขณะที่เรากำลังรับประทานอาหารนั้น ตัวรับรสบนลิ้นของเราจะรับสารที่ให้รสอูมามิต่างๆ อย่างเช่นกลูตาเมต ซึ่งจะเกิดกระตุ้นให้มีการส่งสัญญาณของรสอูมามิไปยังสมองบริเวณที่รับรู้รสชาติ ผ่านเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการรับรสชาติทำให้เกิดการรับรู้และจดจำรสชาติอาหาร รวมทั้งเกิดความต้องการที่จะรับประทานอาหารที่มีรสอร่อยในครั้งต่อไป
พวกเราเข้าใจแล้วครับว่ารสอูมามิเนี่ยมันคืออะไร
แต่ว่าเราอยากรู้เพิ่มอีกอะค่ะ ว่ารสอูมามิหรือว่ารสอร่อยกลมกล่อมเนี่ยมันอร่อยกลมกล่อมได้ยังไงอะคะคืออย่างเช่นรสหวานเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันดี ก็มีน้ำตาลเป็นสารให้ความหวานใช่ไหมล่ะคะ
แล้วรสเปรี้ยวก็มาจากมะนาว แล้วสารที่สำคัญเนี่ยที่ให้รสอูมามิเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ
คืออย่างนี้นะจ๊ะน้องๆ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาเนี่ยได้ค้นพบสารที่ให้รสอูมามิ นั่นก็คือกลูตาเมตจ้ะ แล้วก็ยังมีอีก 2 ตัวนะที่ช่วยให้รสอูมามิ นั่นก็คือไอโนซิเนตกับ กัวไนเลตจ้ะ <laughs>
กลูตาเมตเป็นกรดอะมิโนที่มีอยู่มากมายในธรรมชาติ ส่วนไอโนซิเนตและกัวไนเลตเป็นสารชีวโมเลกุลที่พบได้ในอาหารหลายชนิด โดยไอโนซิเนตจะพบมากในแหล่งอาหารประเภทปลาซาดีนแห้ง ปลาโอแห้ง และก็เนื้อสัตว์ ส่วนกัวไนเลตพบมากในแหล่งอาหารประเภทเห็ด อย่างเช่นเห็ดหอมนะครับ จะเห็นได้ว่าสารที่ให้รสอูมามินั่นก็จะอยู่ในอาหารตามธรรมชาติที่เรารับประทานกันอยู่แล้วนี่เอง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากลูตาเมตพระเอกของเราให้มากยิ่งขึ้นดีกว่าครับน้องๆ กลูตาเมตเป็นหนึ่งในกรดอะมิโน 20 ชนิด ซึ่งเป็นหน่วยโครงสร้างของโปรตีน ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2409 โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันริททาวเซนได้ทำการสกัดโปรตีนกลูเตนจากข้าวสาลี และก็เรียกสารชนิดนี้ว่ากลูตาเมต โปรตีนไม่มีรสชาติของตัวมันเอง แต่ว่าเมื่อถูกย่อยสลายกลายเป็นกรดอะมิโนอิสระ ก็จะทำให้มีรสชาติ ในการทำให้กลูตาเมตที่จับอยู่กับโปรตีนในอาหารตามธรรมชาติ แยกออกมาเป็นกลูตาเมตอิสระนั้น ก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีครับ อย่างเช่น การสุกงอมของผักและผลไม้ การบ่มเนยแข็ง และกระบวนการหมักเป็นต้น
แล้วนี่รู้กันเปล่าว่าอูมามิเนี่ยนะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลย เพราะอูมามิเนี่ยนะให้รสอร่อยกลมกล่อม
แล้วพี่ก็บอกให้นะว่าอูมามิเนี่ยนะแบบคือแบบว่าพี่เนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยกินจริงๆเมื่อก่อนไม่เคยกินเลยอูมามิเนี่ยแล้วทีเนี้ยคุณแม่มาทำให้กินแม่บอกเฮ้ยส้มตำปูปลาร้านี่นะต้องใส่เลยอูมามินี่ต้องใส่เยอะๆเลยพี่ก็ใส่โอเคใส่ใส่ใส่แม่บอกโอ้โหกินนี่อร่อยเห็นไหมทุกวันนี้พี่อยู่ได้เพราะอูมามิรู้เปล่า
เข้าใจกันแล้วใช่ไหม
ครับว่าแต่พี่อธิบายเรื่องรสอูมามิมานานแล้วเนี่ยครับ แล้วเมื่อไหร่จะให้พวกเราทดลองชิมกันบ้างอะครับ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้น
อืมใช่ค่ะ หนูก็อยากรับรู้รสนี้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ฮะ
หึ
มีให้ชิมแต่ว่าถ้าจะชิมเนี่ยจะต้องปิดตา เพราะว่าการชิมแบบพี่นี่นะมันจะต้องแบบว่าไม่เบสิก มันจะต้องมีอะไรที่แบบว่ามันไม่ธรรมดา นี่ นี่ผ้าปิดตา เอาไปปิดตากันคนละอัน อ่ะ เอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่มา
ครับผม
นั่งรอไปก่อนนะ ห้ามแอบดูนะ
ครับผม
ค่ะ มาแล้ว แตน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 และนี่ก็คือวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยกลูตาเมตซึ่งให้รสชาติอูมามิ ให้ อ้าว ลืมไปว่าปิดตากันอยู่ <laughs> งั้นชิมเลยแล้วกันนะ เปิดตาได้แล้วจ้า เป็นไงสรุปรู้หรือยังว่าที่ให้กินไปเมื่อกี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
รู้แล้วค่ะ
อย่างแรกคืออะไร
เนื้อแข็งครับ
เนยแข็ง
ง่ายมาก
นี่ ถูกต้อง และอย่างที่สองอ่ะ
อืม
อย่างที่สอง เห็ดค่ะ
เห็ดแน่ใจ
แน่ค่ะ
ทาดา แต่ว่าเป็นเห็ดหอมนะจ๊ะนี่เป็นเห็ดหอม และอย่างสุดท้ายล่ะคืออะไร
อื
อืมมะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศครับ
นี่เลย ถูกต้อง เก่งมากๆ และสรุปรู้หรือยังว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไง
อืม
อืม
ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
ขอชิมอีกนะคะ
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นรสหวานหวานเปรี้ยวๆอะค่ะ
อืม ไหน อืม แต่มันไม่ใช่แค่หวานกับเปรี้ยวนะ คือเราลองเคี้ยวไปนานๆน่ะ แบบมีรสอะไรค้างอยู่ในปาก
<laughs> นั่นแหละจ้ะเขาเรียกว่ารสอูมามิหรือว่ารสอร่อยกลมกล่อมนั่นเอง
แล้วในเมื่อรสอูมามิเนี่ยได้มาจากกลูตาเมตแล้วกลูตาเมตได้มาจากไหนล่ะคะ
กลูตาเมตเนี่ยก็ได้มาจากนี่เลยมะเขือเทศเห็ดหอมแล้วก็เนยแข็งยังไงล่ะจ๊ะเจ้ากลูตาเมตเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่3อย่างนี้เท่านั้นนะเพราะจริงๆกลูตาเมตเนี่ยก็ยังอยู่ในอาหารตามธรรมชาติอีกหลายต่อหลายชนิดเลยแล้วก็ยังมีในเครื่องปรุงรสที่ผลิตโดยมนุษย์โดยวิธีการหมักอีกด้วยซึ่งก็จะมีความแตกต่างไปตามวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นนั่นเอง
อืม
กลูตาเมตในอาหารตามธรรมชาติ กลูตาเมตเป็นองค์ประกอบหลักของอาหารประเภทโปรตีน นอกจากนั้นกลูตาเมตอิสระสามารถพบได้ในอาหารตามธรรมชาติหลากหลายชนิด ซึ่งเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบเพื่อเพิ่มรสอูมามิในอาหารหลากหลายชนิดในหลายประเทศทั่วโลก นอกจากนี้เราสามารถจะเพิ่มกลูตาเมตอิสระให้กับอาหารได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่น การหมักน้ำปลา การบ่มนมทำเป็นชีสหรือว่าเนยแข็งนั่นเองครับ การต้มหรือว่าตุ๋นซี่โครงหมูไก่เพื่อทำน้ำซุปสต๊อก วิธีการต่างๆเหล่านี้นำไปสู่การเพิ่มรสอูมามิทำให้เกิดความหลากหลาย ซึ่งนำไปสู่เครื่องปรุงรสอูมามิพื้นฐานที่รู้จักกันดีในประเทศไทย อย่างเช่น น้ำบูดูของภาคใต้ น้ำปูของภาคเหนือ ปลาร้าของภาคอีสาน รวมทั้งกะปิและน้ำปลาเป็นต้น คราวนี้เราลองมาดูประเทศอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับว่าเขาใช้ส่วนประกอบใดที่ทำให้เกิดรสอูมามิอ้าวพร้อมแล้ว เริ่มเลย โดยส่วนประกอบของอาหารที่ให้รสอูมามิจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาคครับ ซึ่งก็สะท้อนถึงลักษณะภูมิอากาศ รวมทั้งวัฒนธรรมอาหารที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น อาหารหรือว่าเครื่องปรุงรสอูมามิที่เรารู้จักกันดีก็อย่างเช่นซีอิ๊วของประเทศจีน มิโซะโชยุของประเทศญี่ปุ่น ซอสมะเขือเทศของประเทศอเมริกา เนยแข็งแฮมของยุโรป จะเห็นได้นะครับว่ารสอูมามิเป็นรสชาติสากลที่หาได้จากอาหารทั่วโลกเลย ทีนี้เห็นหรือยังล่ะครับว่าแท้จริงแล้วรสอูมามิก็อยู่ในอาหารที่น้องๆรับประทานกันมาแล้วนั่นเอง
ทาดา และนี่นะคะก็คือวัตถุดิบและก็เครื่องปรุงที่ให้รสอูมามิในบ้านของเรานั่นเองคราวนี้พวกเราสองคนเนี่ยได้ลิ้มรสอูมามิกันไปแล้วถูกไหมและรู้ไหมว่ารสอูมามิเนี่ยนะนับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้เกิดรสชาติอร่อยกลมกล่อมให้กับอาหารทั่วโลกไงล่ะ
แต่ยังไงนะดาก็ยังงงๆอยู่ดีนะคะ
งงอะไรอะนะดาว่ามาดิ
เอาก็ในเมื่อรสอูมามิเนี่ยเป็นรสชาติที่เป็นสากล มีวัตถุดิบแล้วก็มีเครื่องปรุงหลายๆชนิดที่ทำให้เกิดรสอูมามิ แล้วอย่างพวกคนที่อยู่เมืองนอกอะค่ะที่เขาอยากจะทำแกงจืดแต่เขาไม่มีน้ำปลาเขาจะใช้ซอสมะเขือเทศแทนได้ไหมคะในเมื่อซอสมะเขือเทศเนี่ยก็ทำให้เกิดรสอูมามิเหมือนกัน
ว่าแต่มันจะกินได้เหรอนะดา
<laughs> นี่นะดา เครื่องปรุงรสอูมามิเนี่ยนะ บางชนิดเนี่ยก็จะมีกลิ่นและก็รสชาติเฉพาะตัวไม่สามารถใช้แทนกันได้ แต่ว่ามีเครื่องปรุงรสอูมามิอยู่ชนิดหนึ่งที่ไม่ว่าจะทำเมื่อไหร่ทำที่ไหน หรือว่าทำอะไรกิน ก็สามารถที่จะใช้เครื่องปรุงรสอูมามินี้ได้หมดเลย
มีด้วยเหรอคะ
มีสิ
แล้วมันคืออะไรล่ะครับ
เครื่องปรุงรสอูมามิชนิดนี้เรารู้จักกันดีในชื่อว่าผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ ซึ่งจะช่วยทำให้อาหารอร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การนำผงชูรสไปเพิ่มรสชาติให้กับน้ำซุปของหลายประเทศ อย่างเช่นซุปมิโซะของญี่ปุ่น ซุปไก่ของจีน ซุปหางวัวของยุโรป ต้มยำกุ้งของไทย หรือเฝอของเวียดนามผงชูรสได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายทั่วโลกเพราะว่ามันใช้ง่ายสะดวกและก็ปลอดภัยครับอย่างไรก็ตามครับ การรับประทานผงชูรสนั้นเป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลจะตัดสินใจเอาเองครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่อะเนาะแต่ว่าถ้าจะใส่ผงชูรสก็ควรใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ใช้เทคโนโลยีการหมักในการผลิตระดับอุตสาหกรรม เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค น่าทึ่งไหมล่ะครับ
พี่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำข้าวเย็นกินกันเองดีกว่าไหม
ดีเลยครับ
เอาแบบให้ได้รสอูมามิกันไปเลย ว่าแต่ว่าใครจะเป็นอาสาสมัครทำดีเนาะ
อืม
หุยว่าแล้วไม่น่าเลย
อืม โอ้เอาเถอะหน้าพี่ตูเดี๋ยวฉันช่วยล้างจาน
ใช่ใช่ พี่รู้ตู่ทำกับข้าวเถอะนะเดี๋ยวนาดาจะช่วย
หน้าหน้าหน้า
ช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้
อ๋อเหรอจริงเหรอ
<laughs> นะ ใช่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 
แต่โอเคก็ได้ ไปก็ได้
พี่รู้ตัวนี่ไปด้วยค่ะเผื่อจะช่วยได้
ครับ
อ๋อเอาแบบอูมามิกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่
ได้
ครับ
งั้นพี่ว่า กินไข่เจียวกันไปคนละฟองแล้วกันเนาะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาค่ะไม่อยากกินไข่เจียวไข่เจียวกินบ่อยแล้วอ่ะโอ๊ยไปแชมป์แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นไปช่วยพี่รู้ตัวแล้วไม่อยากกินไข่เจียว
เฮ้ย นะ ไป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 
ลิ้นมนุษย์มีต่อมรับรสที่ตอบสนองต่อสารที่ให้รสอูมามิโดยเฉพาะน้องๆรู้ไหมครับว่าต่อมรับรสของมนุษย์เหล่านั้นถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่มนุษย์ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ในครรภ์มารดาอายุเพียงแค่100วันเองนั้นเนี่ย การที่ลิ้นมนุษย์มีตัวรับรสเหล่านี้ก็เป็นเครื่องชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของรสพื้นฐานทั้ง5ดังนั้นการรับรสชาติจึงเป็นกลไกธรรมชาติที่สำคัญของมนุษย์มาตั้งแต่เกิดและด้วยในน้ำนมแม่ก็อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าต่อทารกหลายชนิดนะครับพบว่าในน้ำนมแม่เนี่ยมีกรดอะมิโน 20 ชนิดโดยปริมาณกลูตาเมตมีมากที่สุดในบรรดากรดอะมิโนทั้งหมดซึ่งคิดเป็นปริมาณมากกว่า 50% ของกรดอะมิโนอิสระทั้งหมด และจากการที่เด็กทารกก็มีปุ่มรับรสชาติที่สมบูรณ์ตั้งแต่เกิดก็เลยทำให้เด็กทารกเนี่ยสามารถรับรู้รสอูมามิจากนมแม่ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของรสอูมามิต่อการยอมรับนมแม่ของทารกครับนอกจากนี้กลูตาเมตในนมแม่ยังมีปริมาณมากกว่าน้ำนมวัวถึง10 เท่าน้ำนมแม่จึงเป็นแหล่งของกลูตาเมตแหล่งสำคัญของมนุษย์เราเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
ช่างคิดและช่างสังเกต